สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าที่ต้องบอกว่าฟังแล้วหลายคนอาจแอบตกใจ เพราะมันคือหนึ่งในการลงทุนที่ผิดพลาดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ตำนานนักลงทุนที่หลายคนยกเป็นไอดอลของวงการ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับ Kraft Heinz บริษัทเจ้าของแบรนด์ซอสและชีสชื่อดัง ที่เราคุ้นตากันในซูเปอร์มาร์เก็ตแทบทุกประเทศ แต่ใครจะคิดว่าดีลนี้จะกลายเป็นบทเรียนราคาแพงขนาดนี้ ย้อนกลับไปปี 2013 บัฟเฟตต์ร่วมมือกับกองทุน 3G Capital จากบราซิล ซื้อกิจการ HJ Heinz ก่อนจะทำดีลใหญ่ในปี 2015 รวม Kraft Foods เข้ากับ Heinz กลายเป็น Kraft Heinz มูลค่าราว 3 ล้านล้านบาท ใหญ่ติดอันดับ 5 ของโลกในอุตสาหกรรมอาหาร ตอนนั้นเหตุผลที่ดีลนี้ดูน่าสนใจมากก็เพราะว่า 3G Capital มีชื่อเสียงด้านการพลิกฟื้นกิจการ จากการควบรวมและลดต้นทุน แถมเคยประสบความสำเร็จมากับ Burger King และ Tim Hortons มาแล้ว ทุกคนก็เลยเชื่อว่า สูตรสำเร็จนี้จะใช้ได้กับ Kraft Heinz ได้เช่นกัน แต่ปัญหาคือกลยุทธ์ลดต้นทุนครั้งนี้มันแรงเกินไป การปลดพนักงานจำนวนมาก การลดงบโฆษณาและวิจัยลงแบบฮวบฮาบทำให้บริษัทเหมือนหยุดนวัตกรรมไปโดยปริยาย และเมื่อคุณหยุดพัฒนา แบรนด์ก็เริ่มเสียความนิยมไปเรื่อยๆ คู่แข่งก็ฉวยโอกาสนี้เข้ามาแย่งตลาดโดยเฉพาะแบรนด์ของห้าง อย่าง Kirkland ของ Costco ที่ขายถูกกว่า แล้วบางครั้งคุณภาพก็ไม่แพ้กัน ผู้บริโภคก็เลยหันไปเลือกแบรนด์เหล่านี้มากขึ้น บัฟเฟตต์เขายังยอมรับเองว่า การซื้อ Kraft เนี่ยคือจุดที่พลาดเพราะว่าจ่ายแพงเกินไป แล้วก็ไม่ได้เผื่อไว้สำหรับความเสี่ยงด้านการแข่งขัน เขายังบอกอีกว่าการซื้อ Heinz ตอนแรกถือว่าโอเคมาก ราคาก็เหมาะสม แต่พอรวม Kraft เข้าไปกลับกลายเป็นว่าภาพรวมทั้งบริษัทแย่ลง ปี 2019 Berkshire Hathaway ต้องตั้งด้อยค่าเงินลงทุน 97,000 ล้านบาท และล่าสุดไตรมาส 2 ปี 2025 ต้องตั้งเพิ่มอีก 122,000 ล้านบาท รวมแล้วเป็นตัวเลขที่โอ้โหโหดมากสำหรับการลงทุนแค่บริษัทเดียว ถ้าไปดูงบการเงินจะเห็นสัญญาณถดถอยชัดเจน คือปี 2022 รายได้ 8.6 แสนล้าน กำไร 76,000 ล้าน ปี 2023 รายได้พอๆกัน แต่กำไรขยับขึ้นเล็กน้อย แต่ปี 2024 รายได้ตกเหลือ 8.39 แสนล้าน ต่ำสุดในรอบ 10 ปี ยกเว้นปีล็อกดาวน์ และครึ่งหลังของปี 2025 รายได้ลดต่อเนื่องแถมขาดทุนกว่า 229,000 ล้านบาท เพราะต้องบันทึกขาดทุนจากมูลค่าแบรนด์ที่เสื่อมลง สินค้าหลักที่ทำเงินให้ Kraft Heinz ก็คือกลุ่ม Taste Elevation เช่น ซอสมะเขือเทศ Heinz และชีสสเปรดฟิลาเดลเฟีย คิดเป็น 44%ของรายได้ โดย 75%มาจากอเมริกาเหนือ ที่เหลือ 25%จากประเทศอื่น ความเสี่ยงหลักของบริษัทตอนนี้คือ การฟื้นภาพลักษณ์แบรนด์ และการสร้างนวัตกรรมใหม่ ที่ยังไม่เห็นชัดว่าจะทำอย่างไรให้ทันคู่แข่ง เอาทั้งกระแสผู้บริโภคเริ่มหันไปใช้สินค้าสุขภาพมากขึ้น ซึ่ง Kraft Heinz เนี่ยก็ยังไม่ได้ปรับตัวเร็วเท่าที่ควร แต่ในอีกมุมนะครับก็ยังมีโอกาสนะ ถ้าบริษัทสามารถรีแบรนด์ปรับพอร์ตสินค้าให้ตอบโจทย์เทรนด์ใหม่ เช่น อาหารสุขภาพ หรือสินค้าพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ ก็อาจกลับมาเติบโตได้อีก ตอนนี้ Kraft Heinz กำลังพิจารณาทางเลือกเชิงกลยุทธ์ เช่น แยกบริษัทบางส่วน หรือขายแบรนด์ที่ไม่ทำกำไร เพื่อเอาเงินมาลงทุนในสินค้าที่มีศักยภาพมากกว่า ปัจจุบันมูลค่าบริษัทเหลือราว 1.1 ล้านล้านบาท จากจุดสูงสุดปี 2017 ที่ราคาหุ้นใกล้ 100 ดอลลาร์ ตอนนี้เหลือประมาณ 27 ดอลลาร์ ลดลงกว่า 70%ตัวเลขนี้บอกชัดว่านักลงทุนที่เข้าซื้อในจุดสูงสุดเจ็บหนักแค่ไหน บทเรียนที่ได้คือ การลงทุนในแบรนด์ดังไม่ได้แปลว่าปลอดภัยเสมอไป คุณต้องดูทั้งโครงสร้างบริษัท ความสามารถในการแข่งขัน และราคาที่คุณจ่าย เพราะถ้าซื้อแพงเกินไป ต่อให้บริษัทดีแค่ไหน ผลตอบแทนก็อาจไม่คุ้ม และที่สำคัญ แม้แต่นักลงทุนที่เก่งที่สุดในโลกก็ยังพลาดได้ สิ่งที่ต่างคือ เขารู้วิธีรับมือและจัดการความเสียหาย เพื่อไม่ให้กระทบกับภาพรวมของพอร์ตการลงทุนทั้งหมด เรื่องนี้เล่าให้เพื่อฟังเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ก่อนตัดสินใจลงทุนควรศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์ด้วยตัวเองทุกครั้ง ข้อมูลและมุมมองเท่านั้นไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนทุกการตัดสินใจ ควรศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์ด้วยตนเองก่อน